ดาราสาวดังพาลูกเซอร์ไพรส์วันสำคัญอดีตสามีแฟนๆลุ้นรีเทิร์น อีกหนึ่งคู่รักที่ปิดฉากชีวิตคู่ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมิ้วกี้ไปรยา และแดนนี่ ดานิเอล เบสซิ่ง แต่ทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่แบบไม่ขาดตกบกพร่อง และเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันมากๆ ไม่ลืมวันสำคัญของกันและกัน อย่างล่าสุดสาวมิ้วกี้โพสต์คลิป เผยโมเมนต์ดีๆเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดให้อดีตสามี นับว่าเป็นครั้งแรกที่ทำตั้งแต่เลิกกันไป บอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก และอบอุ่นมากๆ จนแฟนคลับแห่คอมเมนต์บอกว่าถ้าปรับแล้วกลับมาได้กลับเถอะค่ะ รู้สึกว่าคุณแดนนี่เขายังรักมากเลย แกเชื่อฉันไหมจังหวะ ผู้ชายร้องโห เขาอยากเข้าไปกอด รีเทิร์นได้นะแม่ พร้อมยินดีด้วยเสมอ เราผู้ที่ยัง move on กับคู่นี้ไม่ได้ เขาเหมาะกันมากจริงๆ เห็นพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขจัง ชอบจังหวะกอด กอดแบบไม่แนบตัวกันมากเกินไป แบ่งเส้นอย่างชัดเจนว่าสถานะไม่เหมือนเดิม แต่ยังรักและหวังดีให้กันเสมอ เลิกกันแล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ น่ารักมากค่ะ ความเป็นพ่อแม่ของลูกตัดกันไม่ได้ น่ารักมากๆค่ะ ความสัมพันธ์ก็ยังหวังดีต่อกันเสมอ อยากให้กลับมารวมเป็นครอบครัวอีกครั้งอยากเห็นค่ะ สิ่งหนึ่งที่ชอบคือไม่ว่าพ่อแม่จะจบลงยังไง ทั้งคู่ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ไม่ว่าใครถูกผิด ไม่สอนให้ลูกเกลียดอีกฝ่าย เพราะวันหนึ่งใครจากไปลูกก็ยังมีอีกคนดูแล